สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง 12 สิงหา channel ครับวันนี้มา ชมทุเรียนครับเป็นโรคนะครับ นี่ครับ โรคตอนเช้าๆครับน้ำก็จะเยิ้มหมดต้นครับเนี่ย นี่ครับ เขาเรียกโรคอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นน้ำเยิ้ม เราต้องรักษาครับ ต้องเดินดู ทุกเช้านะครับ จะมีน้ำเยิ้มออกมาครับ เดี๋ยวผมจะเอามีดคว้านให้ดูครับ แล้วก็ทายานะครับ นี่ครับ เจาะหาดูนะครับ ทำไมทายาไม่หายนะครับ เรียกโรคอะไรนะ นี่ครับน้ำไหลเยิ้มเลยครับ นี่ครับอยู่นี่แผลอยู่นี่ครับ ถ้าไม่เอาไม่ควานไม่หายครับ ควาน ที่เจาะน้ำเยิ้มเลย นี่ครับแผลเชื้อรากิน ต้องดูตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าต้นจะเปียกเลยครับนะ เยิ้มเปียกเลย ถ้าเราไม่ แงะออกก็จะกินกว้างวงกว้างไปเรื่อย รักษามันก็หายเร็ว นี่ครับน้ำออกเลย ไม่รู้โรคอะไรครับแต่ น่าจะเป็นโรคเชื้อราชนิดนึง จะเริ่มเป็นช่อสู่หน้าหนาวนะครับ เป็นทุกปีครับอยู่ ที่บ้านผมนะครับ นี่ครับกินจนดำจนถึง โชคดีครับที่มาเห็นไวเมื่อเช้านี้เดิน ถ้ามาเห็นไวแผลลามใหญ่ครับกว้างเพราะผมเคยรักษามาหลายต้นแล้ว นี่ครับ นี่แผลเล็กนะครับ นี่ครับ ผมใช้ยาตัวนี้ทาครับ เมทาแล็กซิลครับ35ครับ ทาแล้วหายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทายดูครับ นี่ครับ นี่ครับทาบริเวณนี้ครับ บริเวณที่เราคว้านออกมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับ แผลที่ว่ายังเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเห็นไวครับ ถ้าปล่อยไว้อีกสัก เป็นอาทิตย์ครับแผลเขาจะเริ่มกว้างเขาจะกินลึก แล้วก็กว้างครับ นี่ครับต้นนี้มี2จุดครับ นี่จุดหนึ่งครับ ผมใช้ยาเนี่ยครับ เมทาเล็กซิลครับ ฝากด้วยครับ ใกล้ๆหน้าหนาวครับจะเป็นครับ ผมเป็นปีกายก็เป็นครับ ก็ใช้มีดควานออกแล้วก็ทายาอย่างนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ